ณเวลา สิบจุดศูนย์ศูนย์ น ณ บ้านเกษตรสมบูรณ์ ตำบลร่มเย็น อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา วันนี้นะครับ จะมา ถ่ายวิดีโอ บรรยากาศหน้าบ้านของนายตัวดี ทอทิวเทือกเขานะครับ ตอนนี้ บรรยากาศหน้าบ้าน นะครับนี่คือบรรยากาศตรงตามท้องทุ่งนา ซึ่งบ้านของนายตัวดีนี่ก็ติด ลำน้ำเหมืองนะครับ แล้วก็มี ท้องนาที่สวยงาม เห็นไกลๆโน่นวัดพระธาตุดอยคำ นะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้าน คู่อำเภอเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจ ของพุทธศาสนิกชน ที่เราเห็นไกลๆโน่นนะครับ เป็นเทือกเขาเราเรียกว่าดอยสามเหลี่ยม ซึ่งถ้าข้ามภูเขาลูกนั้นไปก็คือ เขตแดนของพี่น้องสปป.ลาวนะครับ แขวงไซบุรีนะครับของ แขวงไซบุรีของประเทศลาว มาตรงนี้นิดหน่อยข้ามมาก็จะเป็นเห็นไกลๆโน่นก็จะคือดอย ผาขาม นะครับ เป็นหมู่บ้านปางถ้ำ บ้านน้ำยวนพัฒนาบ้านผาแดงบนผาแดงล่าง ข้ามไปอีกก็จะเป็นบ้านต้นผึ้งนะครับ แล้วก็ ข้ามไปอีกก็จะเป็นโครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่นะครับ บ้านหนองห้า ซึ่งเป็น ที่รวบรวม ถือว่าเป็นการนำเอาชาวเขาเผ่าต่างๆห้าเผ่าด้วยกัน มาอยู่รวมกันเพื่ออนุรักษ์ป่าต้นน้ำ ครับตรงนี้เราได้มาดูสถานที่หน้าบ้านซึ่ง ดูแล้วสวยงามนะครับ ซึ่ง เราดูแล้วก็สวยงามตา นี่ลำเหมืองหน้าบ้านมีต้นชำช้า ต้นจำปาลาว หรือต้นลีลาวดี อ่าฮะ อ่าฮะ นะป้าอะไร อ่าฮะเจ้าละ ก็หน้าบ้านนะครับ เราก็จะทำเอง ตอนเช้าเมื่อคืนนะครับตีสองก็ไปกรีดยางพารากัน หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงนะครับปลูกยางพารา บรรยากาศนะครับก็ดู สบายตา ร่มรื่นนะครับ ท้องฟ้าแจ่มใสวันนี้ นี่ซอยในหมู่บ้านนะครับซอยนะ ซึ่งก็ยังไม่ได้ ลาดยาง คงต้องรองบประมาณอีกคงหลายปีอยู่นะครับกว่างบประมาณจะเข้ามา ตรงนี้ก็จะเป็น ทาง หน้าบ้าน โอเคครับก็ขอจบการถ่ายทำไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ